ประเด็นเรื่องแผนที่อันนี้ก็เป็นเรื่องร้อนนะคะพี่สำราญช่วงนี้เราจะจับตามุมไหนกันดีคะ
ก็มุมการแถลงของทางการเมื่อวันนี้แหละโดยอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายกระทรวงการต่างประเทศ
ค่ะ
รวมทั้งโฆษกด้วยนะอธิบดีกรมสารนิเทศนะ
ค่ะ
เป็นการแถลงครั้งแรกที่มันมีเกิด เป็นวลีหรือประโยคที่สำคัญมากนะ จนอดีตสวที่ติดตามเรื่องนี้มาต้องเอาไปโพสต์เป็นแบนเนอร์ใน Facebook อะ
ประโยคไหนคะ
ประโยคอย่างนี้ให้ดูกันเลย คุณคำนวณสิทธิสมานอดีตสมาชิกวุฒิสภาโพสต์เมื่อวานอันนี้น้องเหมียวกตคือกระทรวงการต่างประเทศนะ
กต.แถลงข่าว เอ็ม โอ ยู สี่สาม วันนี้เกิดวาทะประวัติศาสตร์นั่นก็คือไม่สามารถหนีแผนที่หนึ่งต่อสองแสนได้จบข่าว
จบข่าวหนึ่งแสดงความเห็นแบบโอ้เซ็งๆนิดหน่อยนะหรือยัง
คือคือยังไงเราไม่สามารถหนีแผนที่หนึ่งต่อสองแสนได้
อ่ะแต่งั้นไปฟังตัวจริงเสียงจริงของคนโพสต์ซึ่งเป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภานะครับ
ค่ะ
ติดตามเรื่องนี้มาอย่างละเอียดยิบ
คุณคำนูนสิทธิสมานตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณคำนวณครับ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ก็ลองขยายความ
ท่านผู้ชมครับ
ครับขยายความที่โพสต์หน่อยครับว่ายังไงครับนี่เป็นครั้ง
ข่าว
ก็เมื่อวานนี้เนี่ยก็
แรกเลยเหรอครับ
เมื่อวานเนี้ย โดยสาระสำคัญเนี่ยผมก็พยายามติดต่อ อ่านข่าวจากหลายสื่อนะครับ
อืม
ว่าทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยโดยกรมสนธิสัญญาและกฎหมายเนี่ยก็ต้องต้องถือว่าเป็นหน่วยงานหลัก ในเรื่องนี้ของประเทศไทยอ่ะ
ฮะ
ผมว่ารัฐบาลทุกรัฐบาลเนี่ยเขาก็เชื่อถือกรมสนธิสัญญาและกฎหมายนะครับเมื่อวานก็ทั้ง
ครับ
ตัวท่านอธิบดีแล้วก็ตัวโฆษกกระทรวงเนี่ยนะครับก็ออกมาแถลง เอ่อประเด็นไฮไลท์จริงๆเนี่ย มันมีอยู่ประโยคสำคัญที่ผมนำมา
ครับ
โค้ดทันทีเลยก็คือว่า เออท่านบอกว่า เรา ท่านไม่ได้ใช้คำว่าเรานะผมคำต่อคำเลยก็คือว่า
อืม
เออ ถึงจะเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สาม ยังไงเนี่ย เราก็ไม่สามารถหนีแผนที่หนึ่งต่อสองแสนได้
อืม
ประเด็นเนี้ยสำคัญมากเพราะว่า ก่อนหน้านี้เมื่อสักเดือนหนึ่งเนี่ยผมก็โพสต์แบนเนอร์ทำนองเนี้ยไปสองครั้ง เพราะว่าในช่วงเกิดสงครามห้าวันนะครับ
ครับ
แถลงการของกองทัพภาคที่สองแถลงการของกองทัพบก ตลอดจนการแถลงข่าวเนี่ย
อืม
ก็ก็จะพูดว่าทางเราเนี่ย ยึดถือแนวเส้นปฏิบัติการหนึ่งต่อห้าหมื่น
ใช่
แนวเส้นปฏิบัติการหนึ่งต่อห้าหมื่นเนี่ย ก็ประมาณว่าทางทหารไทย ยึดถือแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น ไม่ได้ยึดถือแผนที่หนึ่งต่อสองแสน
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้ มันก็จะมีที่ทางฝ่ายกัมพูชาตอนช่วงจะประชุม เจ บี ซี ครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับ เขาก็ทั้งพ่อลูกตระกูลฮุนเนี่ยเขาก็บอกว่า เขายึดถือแผนที่หนึ่งต่อสองแสน
อืม
เขาไม่ยอมรับแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นที่ไทยจัดทำขึ้นฝ่ายเดียว
ครับ
นะครับ คุณมาเน็ตเนี่ยเขาถึงขนาดโพสต์ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ทั้งสามภาษาคือไทยเขมรอังกฤษเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วก็ไฮไลท์ตรงข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นสาระสำคัญโดยเฉพาะ หนึ่ง ซี หรือหนึ่งคอควายเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่เป็นการยอมรับ แผนที่ ซึ่งเป็นผลงานของคณะกรรมการผสมเมื่อร้อยกว่าปีก่อนนะครับ
ครับ
ซึ่งก็คือแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเนี่ยเหมือนเขาจะตอกย้ำว่าเอาก็ไทยเราเนี่ยยอมรับมา ชัดเจนใน เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แล้วเนี่ยตอนนี้จะมาพูดอะไรถึงแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นอีกล่ะ
อ๋อ อ๋อ
ผมก็ตั้งคำถามไปเมื่อเดือนที่แล้วว่า เอ๊ะในขณะที่ทางฝ่ายกองทัพเนี่ยสูญเสียเลือดเนื้อ สูญเสียชีวิต
ครับ
เพื่อพิทักษ์หรือว่าให้ได้มาซึ่งสิ่งที่เรียกว่า แนวเส้นปฏิบัติการหนึ่งต่อห้าหมื่น แต่ในเมื่อกลับไปสู่โต๊ะเจรจาเนี่ยนะครับ เราจะมีกรอบการเจรจาคือ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยเป็นกรอบ ในการเจรจา
ครับ
และไอ้กรอบ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ย มันยอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนไว้อย่างชัดเจนไม่อาจจะปฏิเสธเป็นอื่นไปได้เนี่ยนะครับ
อืมอืม
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เมื่อ ยี่สิบห้า ปีมาแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วมันจะ เจรจากันไปยังไงอ่ะ
อืม
มันจะเกิดความเข้าใจกันไปยังไงอ่ะ
ครับ
อันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่ผมตั้งข้อสังเกต คงจะจำได้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยทางกระทรวงการต่างประเทศตอนช่วงประชุม เจ บี ซี เนี่ย สิบห้า สิบหก มิถุนายนเนี่ย สื่อมวลชนก็ไปถามว่า เอ๊ะตกลงกัมพูชาเขายอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนไทยเราจะว่ายังไง ท่านทูตประสาทประสาทวินิจฉัยซึ่งเป็นประธาน เจ บี ซี ฝ่ายไทยเนี่ย
ครับ
ท่านก็ไม่ได้ตอบตรงไปตรงมา
อืม
เอ่อตอบเลี่ยงไปว่าไม่ได้มีการพูดกันถึงเรื่องแผนที่หนึ่งต่อสองแสน
อ่า
คือไม่ได้พูดว่าไทยรับหรือไม่รับ
ครับ
ไม่ได้มีการพูดกันถึงเรื่องแผนที่หนึ่งต่อสองแสน พอวันแถลงข่าว วันรุ่งขึ้นหลังจากที่ตอนกลางคืนเนี่ยกัมพูชาก็บอกว่าเขาเอาแผนที่หนึ่งต่อสองแสนท่านทูตก็บอกว่าในการประชุมไม่ได้พูดกัน แล้วท่านก็พูดไปในรายละเอียดของการ จัดทำหลักเขตแดนใหม่ก็พูดไปในทำนองในลักษณะให้เข้าใจว่าในที่สุดมันก็จะต้องจัดทำแผนที่ขึ้นมาใหม่ แต่ไม่ได้พูดว่าโดยพื้นฐานทางกฎหมายเนี่ย เรายอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนมาหรือเปล่า
ครับ
มีคนไปถามรักษาการนายกรัฐมนตรี คุณอ้วนภูมิธรรมเนี่ย
อ่า
ท่านก็บอกว่าไม่ไม่เคยยอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสน ผมก็พยายามจะชี้ให้สังคมเห็นว่าไม่ใช่ เราเนี่ยรับ ไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อวานเนี้ยจึงเป็นครั้งแรก ที่กระทรวงต่างประเทศโดยตัวจริงเสียงจริงทั้งโฆษกทั้งอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายเนี่ย พูดชัดเจนครับว่า
อ่า
เรา ยอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเป็นคำตอบที่ชัดเจนว่า ในขณะนี้ ทางการไทยเรา มีสองแนวแล้วคือทางกระทรวงการต่างประเทศ โดย เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ย
ไปแนวไปแนวหนึ่งอืม
ยึดถือแผนที่หนึ่งต่อสองแสนหนึ่งแนวนะ
อ่า
อีกหนึ่งแนวเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าทางฝ่ายทหารเนี่ยก็พูดในเรื่องแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น มาโดยตลอด
ครับ
และแนวที่เรา ทุ่มเทสรรพกำลังสูญเสียชีวิตเลือดเนื้อเพื่อให้ได้มา ไปปักธงไตรรงค์บนยอดภูมะเขือเนี่ยนะครับ
อืม
มันก็คือแนวเส้นปฏิบัติการหนึ่งต่อห้าหมื่น
ทีนี้
ซึ่ง
ครับ
เมื่อทาบ ไปกับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนที่เราไปรับใน เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แล้วเนี่ย มันมีจุดแตกต่างกันอยู่ มากพอสมควร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อืม
บริเวณภูมะเขือ แผนที่ระวางดงรักที่ทำให้ไทยเสียปราสาทพระวิหาร
ครับ
บนศาลโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า เนี่ยนะครับ
อืมอืม
มันชัดเจนว่ามันมีความแตกต่างกันถึง สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร
อืมครับ
และตัวแผนที่นี้มันยังคงอยู่ เพราะว่าแม้ว่าศาลโลกปี สองพันห้าร้อยห้า หรือในการตีความคำพิพากษาอีกครั้ง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย จะพิพากษา แต่เพียงเรื่องตัวปราสาทพระวิหารและอาณาบริเวณ แต่ไม่ได้พูดถึงเขตแดน ไม่ได้พูดว่าเขตแดนเป็นไปตามแผนที่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวแผนที่ทั้งหมดเนี่ยที่ไทยกับกัมพูชา ใช้อยู่รวมทั้งสิ้นเจ็ดระวางในขณะนี้ สำหรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเนี่ยนะครับ
อ่า ครับ
เอ่อระวางที่มันเห็นได้ชัดเจนว่ามันมีความแตกต่างกันมากที่สุดก็คือระวางดงรัก บริเวณปราสาทพระวิหารบริเวณเขาพระวิหารบริเวณภูมะเขือจุดต่างมันคือ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรอ่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยสังคมไทยก็ รู้จักคำว่า สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรมาสิบกว่าปีแล้วนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ตรงนี้เนี่ยมันจะ เจรจากันอย่างไร อันนี้เป็นประเด็นสำคัญครับ
คือคือ คือคือวาระเอ่อวลีสำคัญของทางกรมที่เขาแถลงเมื่อวานเนี่ยบอกว่าต่อให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม แต่ก็หนีไม่พ้นอนุสัญญาสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสปี หนึ่งเก้าศูนย์สี่ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด
คือ
อันนี้ถูกไหมคุณกำ
ผมเห็นด้วยนะครับคือ เราเนี่ย ยึดถือ อนุสัญญาปี หนึ่งเก้าศูนย์สี่
อ่า
กับสนธิสัญญาปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด
อืม
นะครับที่ไทยตกลงกับ ฝรั่งเศสในยุคนั้น แต่ว่า ถ้ายึดถือตัวสนธิสัญญาเนี่ยนะครับ
ครับ
เอ่อเส้นเขตแดนเนี่ย โดยเฉพาะบริเวณพนมดงรักเนี่ยมันจะอยู่ที่ สันปันน้ำซึ่งมันมีความเป็นหน้าผามีความชัดเจนอยู่
อืม
แต่เจ้าเจ้าตัวแผนที่เนี่ย มันกลับ ไม่เป็นเช่นนั้นไง มันเขียนวกเข้ามาในเลยจากเขตสันปันน้ำบริเวณขอบหน้าผาที่เราเชื่อกันว่าอย่างนั้นเนี่ย
อืม
เข้ามาเนี่ยกินตัวปราสาทพระวิหารเขาพระวิหารภูมะเขือ
ใช่ใช่
เข้าไปเนี่ยรวม สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเพราะฉะนั้นผมเห็นด้วยกรมสนธิสัญญา
อืม
และคนที่เขาเรียกร้องให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยนะครับ
อ่า
เขาไม่ได้บอกให้ยกเลิกอนุสัญญา หนึ่งเก้าศูนย์สี่ สนธิสัญญา หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด แต่ว่าให้ยึดถือตามเนื้อหาใน
อืม
อนุสัญญาและสนธิสัญญาดังกล่าว
ครับครับ
แต่ว่าแผนที่ซึ่งฝรั่งเศสจัดทำขึ้นในปี หลังจากทำสนธิสัญญา หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด เสร็จก็คือมีการจัดทำขึ้นในปี หนึ่งเก้าศูนย์แปด เนี่ยนะครับ เป็นผลงานของคณะกรรมการปักปันเขตแดนคณะกรรมการผสมไทยฝรั่งเศสเนี่ย สองชุดหรือเปล่าเนี่ย จุดยืนของประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ
อ่า
สำคัญมากจุดยืนของประเทศไทยในเวลานั้นเนี่ยในการต่อสู้คดีในศาลโลกเนี่ย ไทยเราปฏิเสธไม่ยอมรับว่าแผนที่ทั้ง สิบเอ็ด ระวางแต่ว่าใช้กับกัมพูชาเนี่ยเจ็ดระวางเนี่ยนะครับ
ครับครับ
เป็นผลงานของคณะกรรมการผสมเราต่อสู้ว่าอย่างนี้ เพราะว่าคณะกรรมการผสมตกลงกันแล้วก็มอบหมายให้ฝรั่งเศสไปทำแผนที่มาแต่พอฝรั่งเศสส่งแผนที่กลับมาเนี่ยคณะกรรมการผสมเนี่ยสลายตัวไปแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ไทยเราเนี่ยต่อสู้หรือถือเป็นจุดยืนของเราในขณะนั้นว่าแผนที่ชุดนี้เนี่ยไม่ได้เป็นผลงานของคณะกรรมการผสม แต่ศาลไม่รับฟังเรานะครับ แต่ถึงแม้ศาลจะไม่รับฟังเราเนี่ยก็แค่ พิพากษาให้ปราสาทพระวิหารอยู่ภายใต้อธิปไตยของกัมพูชาไม่ได้พิพากษาให้เส้นเขตแดนเป็นไปตามแผนที่
ครับครับ
เส้นเขตแดนเป็นเรื่องที่ทั้งสองประเทศจะต้องมาตกลงกันเอง
อืม
อันนี้คือจุดยืนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า
ครับ
ผมเองเนี่ยก็มีความเชื่อในจุดยืนนี้มาโดยตลอดเพราะว่าเมื่อมีคำพิพากษาออกมาแล้วเนี่ยรัฐบาลไทยสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้า เนี่ย ก็ได้ทำหนังสือประท้วงแล้วก็ขอสงวนสิทธิ์
ครับ
ไปยังเลขาธิการสหประชาชาติในขณะนั้นว่าประเทศไทยไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินของศาลโลกแล้วก็ขอสงวนสิทธิ์ทุกประการอันจะพึงมีในอนาคตเพื่อที่จะทบทวนเรื่องนี้อีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ อืม ครับ
ก็ถือว่าเสมือนหนึ่งกับว่าผมมีความเชื่อมั่นมาโดยตลอดว่าก็เหมือนว่าจุดยืนของประเทศไทย จุดยืนของรัฐบาลไทยซึ่งมันมีความสืบเนื่องต่อเนื่องกันมาเนี่ยนะครับก็คือว่า เราไม่ยอมรับแผนที่ หนึ่งต่อสองแสน โดยเราเห็นว่าไม่ได้เป็นผลงานของคณะกรรมการปักปันเขตแดน
อ๋อครับครับ
และอย่างน้อยที่สุดเนี่ยไอ้เจ้าแผนที่นี้หนึ่งระวางเนี่ยมันทำให้เราเจ็บปวด ทั้งประเทศมาแล้ว ผมก็ยึดถืออย่างนี้แล้วเราก็มีหนังสือ ประท้วงและสงวนสิทธิ์อย่างเป็นทางการไปยังเลขาธิการสหประชาชาติ ไม่ใช่ตามธรรมนูญของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศข้อใดข้อหนึ่งนะครับ
ทีนี้คุณคำนวณครับ
เป็นการแสดงจุดยืนของประเทศครับ
ครับ ก็ถ้ากล่าวโดยรวบรัดตัดตอนนิดหนึ่งคุณคำนวณด้วยความเคารพ
ทีนี้ ครับ
คิดว่าโดยน้ำหนักแล้วเนี่ยมันก็ควรจะยกเลิกก่อนไหมแล้วมาจะมา เอ็ม โอ ยู สองห้าหกแปดก็ว่ากันไปหรืออะไรกันแล้วแต่แต่ก็ไม่ได้ไปละเลยที่สนธิสัญญาสองฉบับที่ว่า อันนั้นพอจะฟังได้ไหม
ไม่ใช่ครับสนธิสัญญาเราไปเราไปเลิกไม่ได้หรอกเพราะเราก็ตกลงกัน
นั่นนั่นแหละนั่นแหละ คือเราไม่ไปแตะตรงนั้นแต่เอ็ม
เอ่อเพียง
โอ ยู เนี่ยเรามา
เพียงแต่ว่า เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันมีปัญหาที่ที่ที่ ภาคประชาชนที่เขาเห็นว่าควร
ครับ
ยกเลิกหรือควรพิจารณาทบทวนอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือไอ้ข้อหนึ่งคอในเรื่องแผนที่เนี่ย
ค่ะ
อืม
ทีนี้ เอ่อเมื่อสิบกว่าปีก่อนตั้งแต่ปีห้าหนึ่งห้าสองก็พูดเรื่องนี้มาแต่ว่าเรื่องนี้ในตอนหลังเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะลางๆไป
อืม
แล้วประชาชนส่วนมากเนี่ยมักจะเชื่อว่าเอ้ยประเทศไทยเราถือแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น
อ๋อ อืม
กัมพูชาก็ถือหนึ่งต่อสองแสน หนึ่งต่อห้าหมื่นมันดีกว่า ดีกว่าหรือไม่ดีกว่าผมไม่ทราบรายละเอียดทั้งหมด
อืมอืม
เพียงแต่อยากจะบอกว่าหนึ่งเราต้องเข้าใจให้ตรงกันนะว่าไอ้หนึ่งต่อห้าหมื่นที่เราพูดเนี่ยนะมันไม่ได้อยู่ใน เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะ
อืม
เอ็ม โอ ยูสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ครับ
เนี่ยมันคือเราไปลงนาม กับกัมพูชาตกลงว่าจะสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนระหว่างสองประเทศเนี่ยให้เป็นไปตามหนึ่ง สอง สาม
ค่ะ
หนึ่งก็คืออนุสัญญาหนึ่งเก้าศูนย์สี่
ครับ
สองคือสนธิสัญญาหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด
ค่ะ
สามคือแผนที่หนึ่งต่อสองแสน
อืม
เพราะฉะนั้นจะจะทบทวนไม่ทบทวนหรือว่าจะตกลงกันใหม่ประการใดเนี่ย ผมเชื่อว่าเราสามารถที่จะหารือกัน ด้วยเหตุด้วยผล ด้วยทางวิชาการด้วยหลักฐานต่างๆแล้วหาข้อสรุปที่ดีที่สุดออกมาให้ได้ครับ
ค่ะ
ครับ
เอาละค่ะ ก็หวังว่าจะมีข้อสรุปโดยเร็ววันนี้ วันนี้ขอบพระคุณท่านคำนวณสิทธิสมานมากๆเลยนะคะ
ขอบพระคุณมากครับคุณคำนวณครับ
ครับยินดีครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ ท่านเป็นอดีตสวนะคะ
ก็ ก็นี่เดียววันนี้กรรมาธิการอ่าไม่ใช่สวสวปัจจุบันนะนะกำลังจะพิจารณาญัตติด่วนให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาผลดีผลเสียในการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองฉบับ สี่สามสี่สี่ วันนี้แหละบ่ายๆวันนี้
ค่ะ ก็หวังว่าจะมีทางออกสักทีหนึ่งนะคะเพราะว่าเริ่มมีม็อบมากดดันให้ยกเลิกแล้วด้วย
ครับ
เอาละค่ะ ท่านผู้ชมคะ ส่วนช่วงนี้ใครที่กำลังรอโปรโมชั่นสินค้าสุดพิเศษ ติดตามรายละเอียดได้เลยในช่วงอยู่ดีกินดีนะคะ